ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะพี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาเช่นเดิมนะครับ 0947570556 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะนี่ครับผมมีมีดหลวงพ่อกวย นี่ ด้าม พี่ด้ามเป็นกระดูกกำช้าง ปอกเป็นไม้นี่สวยมากครับพี่มีดหลวงพ่อกวยครับ มีทรงนี้ด้วยสวยมาก มีทรงนี้มีน้อยนะหายากนะพี่ นี่ครับ600 บาทพี่ปลายทางบวก50ทรงนี้หายากและเป็นกระดูกกำช้างมี7 นิ้วพ่อกวย นี่ก็สวย นี่ครับ เอา600พอ 1,500 1,300ไม่ขายขาย600อยากขายวันเนี้ย ชอบโทรชอบ add ไลน์มาครับ เขี้ยวเสือ700เขี้ยวเสือพ่อปาน700โอ้สวย แล้วก็ มีดชาตรี5 นิ้ว นี่หลวงปู่ฤาษีลิงดำ 1,300พี่ชอบไปพี่ add ไลน์มานะพี่ดูนะครับพี่ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ขึ้นคอได้เลย600ตะกรุดพระลุ่ง วัดท่ากระบือนี่ถัก3 ท่อนนี่สวย สายเครื่องรางนี่ไม่ควรพลาดเลยพี่ พระลุ่ง เดี๋ยวมันขอได้เลยครับ600แล้วหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหรียญ ตะกรุดก้นแมงสาบ จอด600มีกระดูกกำช้างเป็นมีดสาลิกานะ โทษทีพี่พูดผิดเป็นมีดปากกา มีดปากกา พ่อกวย มีดปากกาพ่อกวย600พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์ครับ พี่ หลวงปู่ทวดมาดูครับ นี่โซนนี้อย่างเนี้ยผมส่งงานประกวดติดมาแล้วนะ พิมพ์เอเนื้อนวะนี่หัวเรือพี่ดูครับความคม พี่ดูโบคมคม เนื้อนวะพี่ดูครับดูปากดูหน้าดูตาคมชัดลึก พี่ดูข้าง มี2 องค์นะองค์ที่1นะพี่องค์ละ 1,000 บาท นี่แบบเนี้ยติดงานประกวดมาแล้วพี่ สภาพสวย พี่ดูดิ สวย 1,000 บาทองค์ที่หนึ่ง เนื้อนวะแก่ทองนี่โคตรสวยเลย พี่ดูนะ ปกติไม่เคยเอามาไลฟ์ราคานี้นะนอกจาก 4-5,000 นะพี่ดูครับนี่หัวเรือ พี่ดูครับ พิมพ์ A 1,000 บาทเนื้อนวะแก่ทอง ทีนี้ถ้าอยู่ภาคใต้นี่ขายกันเป็นหมื่น นี่ ไปดูหลัง ใครเล่นหลวงปู่ทวดจัดจ้านเนี่ยไม่ควรพลาดเลยพี่เนี่ยองค์นี้สวยมาก ไปดูก้นดิ เนี่ยสวยแชมเปี้ยนโลกเลย อยู่ในมือใหญ่ขายเป็นแสนเป็นล้าน นี่ครับพี่ 1,000 บาทครับองค์ที่สองมีเท่านี้นะพี่นะมีเท่านี้ พระกิ่งหลวงพ่อกึ่นวัดดอนครับเอา600นี่สวย สายวัดสุทัศน์พี่พระกิ่งพระวัดกึ่น หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก รุ่นแรกนี่หล่อโบราณครับสวย600ตะกรุดพิษสมอหลวงปู่สุขนี่หายากพี่ วัดปากคลองมะขามเท่านี่จานเต็มเลย600พระกิ่งไพลีพินาศ วัดบวรในหลวงเสกนี่สวยนะ600ควายธนูพระน้อยอะพี่มี2ตัวตัวที่หนึ่งอะ ตัดให้คอเลยยกคู่ได้เนี่ย ตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สองเนี่ยพี่ คู่ละ600เอ้ยตัวละ600น่ะ สวยหายาก เหรียญหล่อโบราณไม่รู้ที่600เหรียญหล่อโบราณเนี่ยครับ มาดูที่600ไม่รู้จริงๆพี่ หลวงพ่อโบ้ย หลวงพ่อโบ้ย เก่ามากเลยพี่600หุ่นพยนต์ หุ่นพยนต์จันลอย600พี่ชอบพี่ก็โทรมาเลยนะแล้วอะไรกับอันนี้เนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ที่อะพี่ หล่อโบราณยังไม่รู้ที่จริงๆ พี่รู้ที่พี่เอาไปเลยนะ600เนี่ย600ไม่รู้จริงครับไม่โกหกไม่หลอก เคี่ยวหมูตันเอา500พอจับเงินด้วยวันนี้อยากขาย แค่หมูตัน500อะพี่นี่ตันไหมล่ะ 500พอ มาดูองค์ละ300คู่ละ500นะ ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนัง เนื้อสำริดดำปึ๊ดเลยองค์ที่หนึ่ง อ่ะ300พอ องค์ที่สอง ปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริด อ่ะ300พอ สวยๆนะหมากทุย ปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ดำปึ๊ดเลย อ่ะ300พอ300คู่ละ500นะพี่ หลวงปู่ฤาษีครับ คำข้าวอ่ะ300เบี้ยแก้ปู่บุตร ถักเชือก เบี้ยแก้หอย300พระขันเขาควายโดนฟ้าผ่าตาย หลวงพ่อกวย จานเต็มเลย นี่รวมพลังเลยนะฮะรวมพลังธาตุ พ่อกวย300 300คู่ละ500นะพี่ นี่สายใต้ครับหลวงพ่อกล่อมสุราษฎร์ธานี หล่อโบราณนะพี่ อ่ะ300พี่ หลวงปู่สุข300เหรียญหลวงปู่ทวด นี่ขี่คอ หลังเจดีย์ นี่ครับพี่มีตุ๊กตา300อันนี้ พระกิ่งวัดช้างหรือวัดสุทัศน์เรานี่แหละอ่ะ300พอปกติไลฟ์600นะวันนี้อ่ะ300วันนี้อยากขายพี่องค์ละ300คู่ละ500ลดให้ละปู่บุญ300นี้อยากขาย อาวัดสุทัศน์ไป1องค์ นี่300พอจาก600นะ ลดให้องค์เนี้ย300สวย แล้วก็วัดสุทัศน์อีก1องค์ ไปเลยพี่วันนี้ลดละ300คู่ละ500นี่สวยมาก พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับ